เลย
รถใช้กันอยู่
เล็ก
คันนี้หัวแคป
ของเห็นเล็กเขาเลยเอาออกเบิดนะ
ไม่รู้เครื่องอะไรนี่ หก เอช เค บอก
เล็ก เขา
ขัดมาเลี่ยมเลย
เลย
ความสะอาด
เล็กเขาขี่นิ้นอยู่โอ้โหตัวคู่มือแล้วอยู่เส้นพวกขี่นิ้นเจ๊ง
ดูการวางนะพี่น้อง วางดัม
แล้ว
ดูงานครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อู่ช่างบัตรนะครับบ้านแสนสุข บ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีครับแต่แถวทางพาดชุมพลนี่แหละ
เอาอะไร
มาดูอู่ต่อกระบะนะครับ เมื่อกี้ผมเอาเด็กก้านะ เอาเด็กก้าอู่บอยสวิตครับเอาไปจัดชุดแต่ง ช่างแถวบ้านนี่แหละครับ อันนี้ก็พอมีเวลาครับนี่แวะมาเยี่ยมชมเลย ขึ้นกระบะแล้ว ลูกนี้ลูกนี้น่าจะเป็นของ ของคันนี้ครับส่วนลูกของเรารถของเรานี่ น่าจะต่อคิวจาก ลูกตัวนี้ครับ ดูพี่น้องดูการขึ้นลงขึ้นเหล็กครับ มากับพี่ชายแล้วก็พี่บอยด้วยครับตอนนี้มาสามคน
คนนี้บอกคนนี้ ได้โบ
ดูเชสซีครับ
ฮะเจ้าของ ใครต้องการทักมา อูบอยสวิตเลย ของเสร็จ ใกล้แล้ว
คันไหนของคันพี่ คันนี้ของคันพี่
สองคันเลย
สองคันเลย
ครับ
โอ
จอง้ได้ทั้งสองอันนี้เขาจองแล้วแต่ช่างยังไม่ทำให้ คันนั้นยังไม่จอง แต่ถ้ารับจองเหมือนกัน
คันนี้คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับท่านใดสนใจ คันนี้ หัวแคป ดูครับ
คือวันเขาเคยได้
เอาของพี่บอยทั้งสองคันนะครับนี่ โอ้ อยู่ข้างในหน่อย นึกว่าแต่ของคนอื่นครับแต่นี่ยังไม่มีใครจองนะพี่น้องเผื่อท่านใดสนใจครับโทรมาปรึกษาได้ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์นะพี่น้องอันนี้ข้างในหัว โอ้ เจ๋วครับเจ๋ว ยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดอะไรนะครับแต่ว่า มีชุดแต่งมาพอสมควรแล้วข้างหน้าอู้สวยมากพี่น้อง สรุปแล้วเป็นของอูบอยสวิตทั้งสองคันครับแต่ว่าคันนี้จองแล้ว คันนี้เป็นหัวไม่มีแคป คันนี้มีลูกค้าจองนะครับแต่ว่าคันนี้ยังนะพี่น้อง ยังโสดอยู่หนึ่งคันครับ ท่านใดสนใจ โอ้ อันนี้เป็น หก เอช เค นี่ครับ หก เอช เค สองสี่ศูนย์ อืม อันนี้ถอดออกบอกฝั่งนี้ มีกันชนหน้าครับที่ว่า มากับหัวนะแล้วก็แก้มครับกระจัง พี่น้องท่านใดสนใจครับ มาดูได้มาดูได้ เดี๋ยวขึ้นกระบะเครื่องอะไรเสร็จก็ จะเอากลับไปทำสีที่อู่ครับเอากลับทำสีแล้วก็ใส่ชุดตรงชุดแต่ง โทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับหรือว่าเดี๋ยวขึ้นกระบะเสร็จเดี๋ยวจะเอาเข้าอู่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะพี่น้อง
ค่าเดินไปขาย
น่าจะเร็วๆนี่แหละ
นี่
น่าจะไม่เกินสิบวันครับเสร็จแน่นอน
ใช้หม้อขาย นี่ก็ซื้อ ตัวนี้ก็ใช้นี่แหละก็เลยคิดว่า
ดูพอเป็นสังเกตไปก่อนครับ
เรียนมากว่า
โคโล
หก เอช เค
กระทั่งซื้อ
สองร้อยสี่สิบแรงม้า
ให้ให้ผมถามว่า
คอมมันเร็ว
อันนี้คือไอ้
เดี๋ยวให้ดูเครื่อง นิดๆหน่อย มองเห็นไหม มองเห็นไหม แต่มันก็ นี่ครับ ดูพื้นๆนั่นก่อนข้างหลังนิดๆ เกียร์ก็เป็นเขาดูยังไงครับเกียร์เร็วเกียร์ช้านี่เขาดูยังไงนะพี่น้อง ดูที่น็อตตรงไหนครับ ผมก็ดูไม่ออกเลย
มีหน้าผมมั้ง แต่ตัวนึงก่อนนะ
อันนี้ข้างล่าง
เออก็เออไหนบอย เรื่องของคนดูคนไหนเลย
อู้กริปเลยครับกริปเลย
ไม่เรื่องจะปั่น
เปิดที่ราคาอะไรยังไงเดี๋ยวโทรมาสอบถามพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรใต้คอมเมนต์แล้วกันจำไม่ได้ <laughs> ดูเยอะๆครับหลายมุมหลายมุม ขากระจกก็ เป็นเลนแล้วครับ
เอาเลยมาอยู่เนี่ย
คันนี้จองแล้วให้ดูข้างในหน่อย
อิ๋วแพงเลย ยิงมาลงเรืออยู่โคตรแพงเลยแต่ก่อนใส่มุ้งลงเรือให้
นี่เก็บสีหัวแล้ว
อันนี้เก็บสีหัวแล้วครับ
เหลือแต่เออกระบะคันนั้นใส่
แต่ว่าตัวนี้เขามีลูกค้าจองนะครับพี่น้อง
ยังไทยกระบอกนะกระบอกผมง่ายแล้วนะแปดตันเลย
เดี๋ยวนี้เก็บปลาเนี่ยซื้อความเลย
คันนี้ไปทางไหนเนี่ยคันนี้ แถวแถวสุรินทร์เราเนี่ยแหละผมว่า
ตัวนี้เก็บปลาธรรมดาตัวนั้น
อันนี้น่าจะสี่เอชเค
เก็บปลาไง
หรือเปล่า
ปลากองไว้
หัวตอนเดียวครับ
ตัวตัวละสี่
เขาดูตรงไหนเนี่ย
ตัวละสี่กระบอก เก็บปลา ตัวละสี่นี่สามตัวเลย นี่เก็บปลาทั้งหมดนี้มันเก็บปลาหัวธรรมดา
อันนี้คือลูกดัมหรือว่ากระบอกที่จะขึ้น โคตรใหญ่เลย รู้ รู้ยังไงนี่สเปคตรงไหนนี่ โอ้ ดำดีคุณภาพ เอส เอส อะไรนะโอ้กลับกลับด้านน้อง เอส เอส ดัม โอ้ Made in Thailand
หัวนี่
ลูกใหญ่มาก เราจะเอาไว้ขึ้นคันนั้นครับ ดูคันนี้ขึ้นแล้ว
เนี่ยเชื่อม เชื่อมซอยนี่นี่ เชื่อม เชื่อมเชื่อมซอยมันมันจะได้มีเองแต่พอเชื่อมปั๊บมันรวมบุคคลคนเลย นี่ใช่ไหมจะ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 บ่ให้ดินอะไรหรือมันในมันมันก็ทีรวมนิด มันก็ยังดีแน่แต่บ่แต่บ่เชื่อมคอก มันก็รวมแห้ง
ไปทิ้งเบอร์ไว้มากินข้าวก่อน เอาตู้ไปกินข้าวก่อน
เอา ทิ้งเบอร์ที่อยากให้พี่บอยทิ้งเบอร์พี่บอยเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดสอง
แปดเจ็ดสองหก
แปดเจ็ดสองหกครับผมอูบอยเซอร์วิสนะครับโทรมาปรึกษาได้ครับคันนี้ครับพี่น้องยังโสดครับ
ไปเอาไป
เออไป
อ่ะเดี๋ยวผมจะขอตัวไปกลับบ้านก่อนครับนี่ นี่
มาซื้อยังไงเนี่ย
ดูมุมกว้างนะพี่น้อง
ที่ร้าน
สวยมากสวยมาก
ที่ร้านมันเลยแดงร้านเด็กแดงเลย
เขาเอาเองเขาเยอะไปแล้วก็ก็มาเอา โอ้เขาจะต้องเล็กกันได้ยกแล้ว
ไปเป็นแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ
ไม่ว่าเขาเลยต้องไป